Oh baby, is the game over?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีช่วง Untrick นะครับผมก็ <laughs> โอเคครับผมมาอยู่กันในหน้าสุ่มกาชาเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นสกิน liliana นะครับผมซึ่งเป็นวงไอดอลด้วยนะครับผมชื่อว่า Wave นะครับผมก็เป็นที่แบบว่า น่าตาตรึงใจจริงๆนะครับผมก็เป็นตัวที่ 2 ที่ได้ปล่อยออกมานะครับผมตัวแรกก็เป็นเยน่านะฮะตัวที่ 2 ก็เป็น liliana นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการ คืออันเนี้ยไม่ใช่ ID ผมนะคือเป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมก็ได้สุ่มไปแบบว่า1 2 3 4 5นะครับผม พอได้สุ่มไป5ตัวเนี่ยแน่นอนครับเกลือ ยาวๆนะครับผมทีนี้เนี่ยมันเหลือประมาณ1 2 3 4ประมาณ8ช่องที่เหลือนะครับผมได้รับหน้าที่มานะครับ เพื่อสุ่มต่อนะครับผมด้วยคูปอง 1,956 นะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันจะต้องได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมอีก8ช่องกับ 1,956 คูปอง จะได้ตอนไหน <laughs> หมายถึงมันจะได้ตอนไหนวะเนี่ยโอเคนะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลยครับ ไปลุยกันดีกว่านะครับลุย99คูปอง กด ยืนยัน ไป นี่โป๊ะ 5,000 สุดยอดจริงๆเลยนะ5,000 รูนก็เป็นสิ่งที่ดีในการเปิดมาเริ่มต้นไป ลุยต่อ129ปองฮึบ ยืนยัน อุ้ย โอ้ สุดยอดจริงๆแม่กูเห็นรางอนาคตว่ากูจะไปทางไหน ไปต่อ169ไป โบะเฮ้ย นี่มันเหมือนจะเป็น skill warp นะครับผมนะมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมกูเริ่มเห็นภาพแล้ว มันเริ่มมาแล้วครับผม เมื่อเราคิดดี สิ่งต่างๆที่ตามมามันก็จะดีนะครับไป209คูปองไป นะเห็นไหม liliana นะครับผมมาแล้วแต่เป็นในรูปแบบของอิโมจิเห็นไหมพออิโมจิมาตัวเป็นจริงๆก็มา ไป269ไปต่อ เริ่มได้เอฟเฟกต์อะไรละเริ่มอะไรเริ่มมาแบบเยอะๆละมาไปต่อ329เฮ้ยเจ้านะแดนมาละเริ่มแดนละกูเริ่มไปแล้วไอ้เหี้ยมึงยังเริ่มมาเนี่ย ขอร้องละ ฮึบ ฮึบ ในที่สุดครับผม ได้ฉากสุดท้ายที่ประมาณเท่าไหร่วะตะกี้400 กว่าๆนะครับผมได้แล้วครับ พูดง่ายๆก็คือเสียไปประมาณ ถ้าเจ้าของ ID เปิดไปด้วยเนี่ยประมาณ100ปองนะครับผมก็100แล้วเราเติมมา 1,900 ใช่ไหมอันนี้ก็เหลือ300กว่า เติมไปประมาณ 1,000 ถ้าผมตอนถ้าเกิดแบบนับตั้งแต่แรกเนี่ยเราเสียไปประมาณ 1,600 นะครับผม เสียไปประมาณ 1,600 นะครับผมถ้าเกิดรวมอีกเล็กหน่อยๆก็ประมาณ 1,700 1,700 ปลายๆนะผมก็ ถือว่า เปิดคำสีว่าวบักฮาขวมึงเอ้ย <laughs> ไอเชี่ยโคตรแพงโอ้โห สกินแรกเยน่ามึงมา699อันนี้แม่งมา 1,700 ได้ไงเนี่ย เคสุดยอดจริงๆเลยอ่ะนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ Liliana wave oscillator นะครับผมก็ กูจะไม่มาทำอะไรแบบนี้แล้วนะครับผมก็ถือว่าดวงก็ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าเราไม่ได้อันนี้นะครับผมคือถ้าเกิดมันมีอีกนะถ้าเกิดเราจะเหมาเนี่ยนะครับก็คือต้องเสียอีกประมาณ499ซึ่งถ้าเกิดเสียอีก499เราต้องไปเติมเพิ่มนะครับซึ่งถือว่า เรามาดีนะเรามาดีก็คืออันสุดท้ายเราไม่ได้เราได้ก่อนอันสุดท้ายพอดีโอเคครับผมก็ ใครคิดจะเติมนะครับก็ประมาณเติมประมาณ 2,000 นั่นแหละ <laughs> อย่าเติมไปดีกว่า <laughs> ไอ้เชี่ยยุคแบบนี้โอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็ต้อง เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจะเป็นอะไรยังไงก็ติดตามผมไว้ได้นะครับผมโอเคครับผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เย้สกิน liliana อีดอกทอง